สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะพี่น้องครับมื้อนี้เดินทางมาอยู่วัดปู่สี่สิบครับท่านผู้ชมครับพามารับชมตองวดนำกันครับว่างวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ปู่เนาะครับเนาะเพิ่นปล่อยหรือยังเนาะครับเนาะครับงวดที่ผ่านมาครับก็ถือว่าเลขวิ่งปู่แม่นอยู่เด้อครับผม วิ่งล่างห้าหลักสิบเนาะครับท่านผู้ชมครับปู่ให้วิ่งล่างห้าตัวเดียวนะครับเนาะแล้วก็ปู่ก็ฟันว่าหาอยู่หลักสิบเด้อนะครับเนาะก็ถือว่า เลขวิ่งปูนี่แม่นเนาะครับเนาะหลักสิบล่างนี่ก็แม่นนะครับปูจับคู่ให้ห้าสองฟันที่ห้าสองนะครับเนาะครับจับคู่กันลุดอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะมารับชมน้ำกันครับเดี๋ยวเขาไปกับนมัสการปูน้ำกันว่าอ่าปูปล่อยเตางวดหรือยังนะครับเนาะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับเนาะครับที่วัดปู่สี่สิบครับท่านผู้ชมพี่น้องครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ
งวดที่หนึ่งร้อยเจ็ด
ครับกราบนมัสการครับปู
เดินพร
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม โอ้ ล่างนี่ก็ถือว่าวิ่งห้าหลักสิบนี่แม่นอยู่เนาะปูเนาะ ครับ
รูด รูดหลักสิบ
<laughs> รูดหลักสิบเนาะปูเนาะ โอ้เสียดายครับท่านผู้ชมปูคือว่าปูฟันให้คู่เดียวเท่านั้นหาสอง อืม
ถ้าถ้าให้หมดชุดก็คือเขาเด้ค่ะ
หมดชุดปูนี่มีหาศูนย์อยู่ครับผม
ค่ะ
นะครับเนาะ
นี่บัดสุดนี่
อ่าครับ
เอามาฟันห้าสองตัวเดียว
ครับปู
ค่ะปู่
อืม
เอาหลุดหลักหา
ครับอืม ครับท่านผู้ชม
เอาฟันหาสองตัวเดียว
เนาะปูเนาะ วิ่งห้านะครับปูว่าวิ่งห้าห้าสอง
มันก็วิ่งอยู่หาคู
ครับ
หาเก้าเนี่ยเขาตัดแล้วมันหมดละเดี๋ยวอยู่หาคู
อืม ครับ
เขาเลยมาฟันตัวเดียวตัวนี้
ครับปู ปูกว่า
เลขห้า
ห้าเก้าเก้าเก้าดับ อ่า
สิบหน่วย
สิบหน่วยล่าง
งวดที่หนึ่งร้อยเจ็ด
ครับ อืม
งวดก่อน
ปูก็เลยเด่นหา วิ่งห้าห้าสองนะปูเนาะ
เล็ก แมน
ครับปูบริจับปูจับให้แค่คู่เดียวเท่านั้นท่านผู้ชม
แมน
ครับก็ถือว่าจับคู่หลุดอยู่ครับแต่ว่าในชุดปู มีหาศูนย์อยู่ครับท่านผู้ชมชุดเต็มนะครับเนาะ
ห้าศูนย์
อ่า ก็จับหลุดไปเนาะปูเนาะ
เขาฟันตัวเดียว
ครับ อ่า
งวดนี้ งวดนี้มันเริ่มมาได้
ครับปู
สามตัวเดียวตัวนี้เขาเน้นหลักสิบเด้เขาหลุดหลักสิบ
ครับ ครับปู
งวดนี้เขาสาม
โอ
งวดก่อนมั้นงวดที่ สามสิบสอง
ครับผม
งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบ
ค่ะ
ครับ
สาม
อืม สามตัวเดียวครับเน้นสามหลักหน่วยนี่ครับ
งาน
ท่านผู้ชมครับ
เน้นสามหลัก
อ่าล่างเนาะครับเนาะครับ วิ่งสาม
ตัววิ่งนี่ท่านเรียนรู้ได้เนี่ย
หลักหน่วย ครับปู
เป็นงวดที่สามสิบสามหมดเลย
แมน
งวดที่แล้วมันเป็นงวดที่
ครับ
สามสิบสอง
อ่า งวดที่แล้ววิ่งห้าเนาะปู
เขา เขาเน้น แมนเขาเน้นเขารูดหลักสิบ
ครับ
งวดนี้เขารูดหลักหน่วย
ครับ
สามวิ่งสามรูดหลักหน่วย
สามหลักหน่วยครับท่านผู้ชม เก้าสามหนึ่งสามสองคู่เท่านั้นบ่ปู
แมน
โอ้
เอาซ้ำนั่น
<laughs> มีชุดเต็มบ่ปูมีชุดเต็มให้เบิ่งบ่ ชุดเต็มที่อ่าชุดนี้ครับ
ชุดเต็ม จะมีอย่างสี่ชุดเต็มเลย
ครับ
เห็นไหม มันก็มีสิบแปดคู่คือเรามันล่ะ
ครับปูอืม ชุดเต็มเก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสาม
แม่นงวดก่อน
เก้าสี่
งวดก่อนเขามีสิบแปดคู่คือกัน
เก้าหก เก้าเจ็ดเอาท่านผู้ชมอาจจะตัวน้อยเดี๋ยวฟังเบาเทาอ่า
เออตัวน้อย
เบาด้วยครับนี่ครับชุดเต็ม ชุดเต็มล่างนะครับเนาะเก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ดนี่ครับปูตัดมาแล้ว เหลือเก้าสามกับหนึ่งสาม
เฮา เฮา สี่สี่งวดก่อนเฮาดับเก้าเห็นมา
ครับ ครับปู
ดับเก้าสิบหน่วยเห็นมา
ครับ
งวดที่หนึ่งร้อยเจ็ด
ครับ
งวดนี้ดับสี่สิบหน่วยงวดที่หนึ่งร้อยเจ็ด
อืม ครับผม
ค่ะ
เฮาเลยขาสี่ออกเห็นบ่นี่
ครับปู
มันเลยเหลือ หลักสี่นี่บ่เอา
ครับ สี่ดับปปู
แมนนี่
ครับอื
มันจะดับนี่สี่
ม
ตัวนี้
อ่า
มันจะเหลือมันจะเหลืออยู่หนึ่งสองสาม
ครับผม
สี่ห้าเหลืออยู่สิบคู่
ครับก็จะเหลืออยู่เก้าหนึ่ง เก้าสาม หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดน้องปูเนาะ เห็นว่าท่านผู้ชม นะครับเนาะอันนี้ปูอาจจะเขียนตัวน้อยเพราะว่าชุดเต็มนี่ครับบ่าวเถาขยายให้
<laughs> ตัวน้อยๆ
ชัดๆและแคปเอาครับท่านผู้ชม แคปเอาครับพ่อใหญ่ไม่ไงขันแคปบ่เป็นกระจดเอาเด้อพ่อใหญ่ไม่ไงนี่ครับผม
มันเน้นแต่เก้าสามหนึ่งสาม
ครับ เน้นที่เก้าสามนะปูเนาะ อ่า
เล่นเก้าสามกับหนึ่งสามบ่ค่ะปู
แม่น
ครับ เป็นชุดล่างนะปูเนาะ ครับชุดบนยังท่านใดๆมาปู
ล่างอย่างเดียว
ชุดบนมีมาปูอันนี้ชุดล่าง
อันนี้ชุด อันนี้มันหลักสิบดอกนี่
ครับปู
งวดก่อน
ครับ อืม
นี่ของงวดนี้
ของงวดนี้
เก้ากับหนึ่ง
เก้ากับหนึ่ง หลักสิบเนาะปู เก้ากับหนึ่งนี่ สิบอ่าสิบล่างมาปู
แม่นสิบล่าง
เก้ากับหนึ่งสิบล่าง
เอามาใส่หน่วย
ครับ หน่วยสาม
งวดที่สามสิบสามเดือน
อืม ครับผม โอ้ วิ่งล่างสามตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม
แม่น
ครับผม
สามเขาเลยว่าว่างไว้หน่วยนี่เห็นไหม
อ่าครับ
ส่วนงวดก่อน งวดก่อนนี่ เห็นบ่ห้าไม่มีในหน่วยเห็นบ่
ครับ ครับ
เขาเขาเลยว่างหลักสิบเห็นบ่
ครับ
ห้า
อ่า
งวดก่อนนะ
ห้าหลักสิบนะปูล่าง
แม่น
ครับผม
เขาเขาเอาห้าหลักสิบนี่ตัวนี้
ครับ อืม ครับท่านผู้ชม
งวดนี้ บัดนี้มันเลยเป็นสาม สามในหลักหน่วย
ครับ อืม
งวดที่สามสิบสาม
ครับปู
เข้าหลุดเม็ดเดียว
ครับเอาท่านผู้ชมนี่ครับชุดล่างวิ่งสามเน้นหลักหน่วยเก้าสามหนึ่งสามตรงตรงๆชุดบนนี่ครับพี่น้องชุดบน
ชุดบนนี่เดินดีเหมือน
<laughs> ชุดบน แปดกับเก้า หลักสิบนะครับเนาะครับงวดที่สี่สิบสองหมอปัว อ่าแปดสามเก้าสามแปดสี่เก้าสี่ครับท่านผู้ชม ครับชนกันที่เก้าสามเด้อบนล่าง ครับ เป็นชุดอ่า
อันนี้คือชุดเต็มของมัน
ครับปูชุดเต็มบนมาปัว
ชุดเต็มบน
ครับผม
ชุดเต็มบน ไอ้ตัวนี้ สามกับสี่นี่
ครับ
สามกับสี่มันจะเป็นงวดที่เขาเอางวดที่ห้าสิบสามกับงวดที่ สี่สิบสอง
ครับ
นี่ สองสูตรนี้มาชนกันเห็นไหม
ครับ
มันจะมาชนกันที่สามกับสี่สามกับสี่เห็นไหม
ครับ มา
สามกับสี่
ตัวน้อยหน่อยเด้อครับท่านผู้ชมครับฟังปูอธิบายเอาครับผม
เป็นงวดที่สี่สิบสองสามกับสี่นี่
อ่า สามกับสี่ลักหน่วยบ่ปู
แมน
อ่านี่ครับ ฟังเอาเด้อครับพี่น้องครับ ตัวน้อยครับปูคนเขียนประกาศตัวน้อยเนาะครับเนาะครับอย่าว่ากันเด้อ ครับผม
เอาออกจากสุดใหญ่มันเขาจับเต็มๆนี่
ครับ
มันจะเป็นสี่สิบสอง
โอ้เต็มชุดสี่สิบสอง
สี่สิบสอง คู่
ครับ
งวดที่สี่สิบสองพร้อม
ครับปู
นี่กันเขาตัวบ่เคยมันบ่ทันได้ออกตัวนี้ดอกออกแต่นี่นี่
อ่า ครับอืม
ออกแต่สามกับสี่
ครับหลักสิบแปดกับเก้าหลักหน่วยสามกับสี่
แม่น
เนาะปูเนาะอ่า
สามกับสี่
ครับ
มานี่ส่วนหลักสิบ หลักสิบเฮาสองตัวมาส่วนกันแม่นบ่
ครับ
หลักสิบบน งวดที่สามสิบสามคือตัวนี้
ครับ
เขาเลยเอางวดที่ยี่สิบเจ็ดมามาส่วนกัน
ครับปู
เดือนต่อเนื่องเนี่ย
อืมครับผม
งวดก่อนจะส่วนกันที่หกกับเจ็ด
ครับ
งวดก่อน ชนกันที่หกกับเจ็ดบน
ชุดบนปูงวดที่ผ่านมาหลักสิบก็มีหกอยู่ด้วยครับติดหกอยู่นะครับถ้าท่านใดได้รับชมคลิปนะครับเนาะครับ
นี่
เพราะว่า
สุดก่อนเนี่ยมันเห็นมันจะชนกันที่หกกับเจ็ด
ครับ
แต่ว่าให้ให้สุดนี่เห็นบ่
อ่า ครับ
นี่กันสุดสุดอิลีของมันนี่ คันห้าหกกับเจ็ดมาเทียบส้น มันจะชนกันเฉพาะหก นี่
ครับ
ในตัวนี้
ครับผม อืม
คันเฮามาเทียบใส่หลักสิบงวดที่สามสิบสองงวดก่อนนี่
ครับ
มันจะชนกันที่เจ็ดกับหก
อืมแต่ว่าจับครับ
เฮามาเทียบใส่ล็อก มันจะชนกันเฉพาะหกตัวเดียวมันมา
อ่า ครับผม
ที่มีหกห้าหกหกหกเก้าหกหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเฮามันเน้น
หก
สามห้า
อ่า
สี่ห้าหกห้าเก้าสอง
เก้าสองแมนเพราะว่าปูปูกะ
เท่านั้น เฮาคัดออกให้เห็นมั้ย
ครับ
เฮาคัดแค่สี่คู่
อืม
มันเปิดมามันมันเปิดมาเข้าตัวนี้ บัดเฮาเลยว่า หกมันไม่แห้งกันบ่เฮาเลยว่า
แมนปูแมน
หกห้าจะแซงหกเก้าโอ้จะเก้าสองจังซี่นะ
ครับแมนท่านผู้ชม ครับอืม
เฮาเฮาบ่ได้เอาตัวนี้ให้นี่
เนาะปู
นี่
อ่ากระจับ
มันหลายตัว
กระจับคู่หลุดอยู่ครับท่านผู้ชม
แม่น
อ่าแต่ว่าในสูตรปูเพราะว่าปูกระย่ำโค้งสุดท้ายว่า
หก
หกมาแรงอ่า
หกหกหลักสิบมันมาแห้งยังวะ
ครับผม เนาะปูเนาะเอาครับท่านผู้ชมแคปครับผม
แม่น มันงวดนี้ งวดนี้มันสิเป็นตัวนี้ นี่
แปดกับเก้าวปู
เมื่อเฮาเมื่อส้นแล้วงวดก่อนมันหกกับหกกับเจ็ดมันมาแต่ว่าเฮาเด่นที่หกมันมา
ครับ ครับผม
เฮาเลยมาว่าหกหกห้านี่มันสิแซงเก้าสองกันมา
ครับ ครับ
มานี่เก้ากับแปด
อืม
เก้ากับแปดหลักสิบ
ครับผม
ตัวนี้สิเป็นหน่วยนั่นที่
อ่าสามกับสี่
นี่ ส่วนสามกับสี่นี่ งวดที่สี่สิบสองอะนะ
ครับผม
ค่ะปู่
สามกับสี่มาตัวหน่วยนี่
ครับสามกับสี่มาตัวหน่วยเอา
ค่ะ
ครับ
บัดเฮาแล้วเอาหลักสิบนี่ คันเฮามาเทียบสองสูตร สูตรนี่มันจะเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดสูตรหลักสิบนี้จะเป็นงวดที่สามสิบสามเมื่อเฮามาส่วนกันแล้ว
ครับ
มันจะได้ที่เก้ากับแปดโอ้ยแปดกับเก้า
แปดกับเก้าหลักสิบ
แมนเขาเลยมาจับตัวนี้นี่คือตัวเต็ม
ครับ ครับปู
ค่ะ
ของมัน
ครับผมอ่า
ค่ะแต่ว่าสามกับสี่เนาะ
หลักหน่วย
อ่าชุดเต็มบนนี่ครับท่านผู้ชมนี่ที่ปูคัดออกมานะครับเนาะครับนี่ครับมีหลักสิบหลักหน่วยแคปหน้าจอเด้อพ่อใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
ค่ะปู่
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนี่ชุดเต็มบนนะครับเนาะแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ด
ตัว เขามาเทียบใส่ตัวนี้ตัวนี้หลักสิบตัวนี้หลักหน่วยมา
ครับผม
ค่ะปู่
สี่สี่สิบหกมันจะเป็นสิบหกคู่แต่ว่าเขาเอาแปดมาจับ
ครับ ครับ
มันเลยเป็นแค่แปดคู่
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดนี่ชุดเต็มครับแล้วปูสรุปมาให้นี่ครับตามนี้ครับท่านผู้ชม
แมน แมน
ค่ะ
เอาสรุปแล้ว
ครับผม แคปหน้าจอครับ บนวิ่งแปดกับเก้าหลักสิบโอ้บนแปดกับเก้าหลักสิบครับท่านผู้ชมครับ แปดสามเก้าสามแปดสี่เก้าสี่ ครับท่านผู้ชมล่างวิ่งสามเน้นหลักหน่วยปูวาครับ เก้าสามหนึ่งสามนะครับเนาะครับแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ เอาสุดท้ายนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคือเก่าครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเงินไหลน่องท่องเลยครับทุกท่านเด้อครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ